ร่วมแสดงวันนี้ครับยินดีคอนเสิร์ต vivo ครับเป็นไงบ้างเลยครับมาร้องเพลง
เตอร์เลย ค่ะ ค่ะดีใจมากค่ะที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ vivo
จาก
รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าดีใจมากๆที่เขาทาง vivo ต่อสัญญาด้วยค่ะแบบว่า happy มากๆแล้วก็วันนี้ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนผ่าน งานนี้
เออ
vivoY365G ค่ะ
วันนี้โชว์ไปกี่เพลงคะ
วันนี้โชว์
โชว์ไป9เพลงค่ะ
โอ้โห
กลายเป็นคอนมินิคอนเสิร์ตเลย
เนาะ
ใช่ค่ะ
คือมินิคอนเสิร์ตเลยลูก
หลายคนบอกว่าวันนี้โอ้โหลบคำสบประมาทเลยที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าออกมาโบกี้
เออ เอ อ
ที่เราร้องเพลงแบบ
นี่ร้องเพลงแล้วเหมือนหลบ
หลบลิขสิทธิ์ของสากลน่ะเขาบอกเราลูกเล่นเยอะเกินไป
ลิขสิทธิ์นิดเยอะไปหน่อย เออ อ่ะยังไงลูก
มันต้องดราม่าด้วยเหรอคะ
เออมันมีคนไปคอมเมนต์
เรื่องนั้นมันต้องดราม่าด้วยเหรอไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็
เออ
เห็นบ้างไหมคอมเมนต์อะไร
ไม่รู้อะดราม่าจริงใช่ไหม
ใช่จริง
จริงเขาบอกว่าเหมือน
ค่ะ
มีคนไปคอมเมนต์เออ
เราแบบ
ไม่รู้
เหมือนเราแบบ
ลูกเล่นเยอะมาก
แล้วแต่ความเห็นของแต่ละคนดีกว่าเพราะว่า ก็ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังหรือหลีกเลี่ยงที่จะฟังหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่าทุกอย่างที่ทำมาก็ผ่านกระบวนการความคิดเนาะก็มีการซ้อมมีการลองอะไรใหม่ๆแปลกๆบ้างค่ะถ้าเกิดว่าตรงไหนไม่ดีหรือว่ามีจุดที่แบบยังบกพร่องอยู่ก็เดี๋ยวจะ ปรับนำมาใช้ค่ะใช่
ปกติโบกี้มีอ่านแบบคอมเมนต์บ้างไหมเวลาเราร้องเพลงใน
เออ
อาอ่านนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไม่มันไม่ยังไม่ได้สังเกตเท่าไรค่ะยังไม่ได้เข้าไปดูเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นค่ะ
งาน
จ้ะเออแต่กับพวกคอมเมนต์เราเก็บไหมหรือว่าเออถ้ามันดีก็เก็บหน่อยแนะนำได้ติได้
แล้วแต่จริงๆก็แล้วแต่เรื่องค่ะก็เก็บบ้าง <chuckles> แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ใดๆก็คือถ้า ใครๆที่อยากจะเหมือนติเพื่อให้เราปรับอะไรดใดๆให้ดีขึ้นแบบว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่า บางจุดที่เราบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็อาจจะมองตัวเองยังไม่เห็นน่ะค่ะก็แบบต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะแต่ว่าถ้าติไปเฉยๆเพื่อเกลียดแล้วแต่ค่ะ <chuckles>
มันมีเยอะไหมอะโบกี้แบบพวกติไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรา
ไม่หนูไม่แน่ใจเหมือนกันหนูไม่รู้ว่าเจตนาของแต่ละคนเป็นยังไงค่ะแล้วก็ นั่นแหละก็จริงๆถ้าอันไหนที่มีเจตนาที่แบบว่ารู้สึกว่าตรงนี้มากไปหรือว่าตรงไหนน้อยไปของเราขอบคุณมากๆเลยค่ะแบบว่า
แต่สำหรับโบกี้โบกี้รู้สึกไหมเวลาว่าเราร้องเพลงเราแบบลูกเล่นเรามันเยอะ
ลูกเล่นเรามาเยอะแพรว
อ๋อมันแล้วแต่ช่วงค่ะคือหนูเป็นคนแบบว่าคือช่วงหลังๆเนี่ยค่ะหนูเหมือนโชว์ทุกวันเลยค่ะแล้วงานหนึ่งมันค่อนข้างหลายวันหนึ่งมันค่อนข้างหลายงานค่ะซึ่งหนูรู้สึกว่า ทีมงานที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขามี passion มีอะไรต่างๆของเขาเนาะแต่หนูอะมีแต่งานๆๆๆแล้วหนูก็รู้สึกว่า เวลาเราร้องเพลงอะเราอยากใส่อะไรใหม่ๆอยากฝึกอะไรใหม่ๆบ้างเพื่อให้โชว์มันไม่น่าเบื่อเพราะว่าเราร้องแต่เพลงเดิมๆไงแล้วเราร้องเพลงเดิมๆเราก็เวลาเราร้องเพลงไหนมันก็เหมือนเดิมไปหมดอะ ถ้าสมมุติมันมีลูกเล่นหรือเราได้ลองทดลองอะไรที่เราลองซ้อมมาหรือว่า เราลองหาความรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องดนตรีเนี่ยถ้ามันดีขึ้นก็จริงๆจริงๆก็จะนำมาใช้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆการร้องของโบมันไม่ได้เหมือนกันทุกครั้งอะค่ะก็อาจจะมีบางครั้งเยอะบ้างบางครั้งน้อยบ้างจริงๆทีมงานก็มีแบบคอมเมนต์กันตลอดว่าวันนี้รู้สึกว่าเอื้อนตรงนี้มันแปลกวันนี้รู้สึกเอื้อนเฮ้ยตรงนี้ดีเลยอะไรเงี้ยหรือว่าตรงไหนเยอะไปน้อยไปจริงๆทางทีมอะพูดคุยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละครั้งที่เข้ามาร้องเพลงขึ้นเวทีอะไรเงี้ยมันมีการดีไซน์ที่ไม่เคยเหมือนกันเลยเพราะว่าเราไม่อยากให้คนดูเบื่อกับเพลงเดิมๆเราไม่อยากให้ ทีมงานในวงเขาฟังเสียงของเราทุกวันไงเราไม่อยากให้เขาแบบเบื่อหรือแบบหมด passion กับเสียงเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วตัวเราเองก็อยากจะหาอะไรใหม่ๆทำด้วยจริงๆต่อให้รอบนี้มันอาจจะดูเยอะหรืออะไรรอบหน้ามันก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอน <laughs> มันจะแบบแตกต่างกันไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า improvise อะไรไปจำไม่ได้แน่นอน
แสดงว่ามันก็เป็นการดีไซน์ของโบกี้เองให้มันแบบแตกต่าง
มันเออ
เสียงไม่ซ้ำจำโน้ตไม่ได้ใช่
เออเออ
แล้วหลังจากนี้ล่ะคะจะมีอะไรให้แฟนๆติดตามไหมของโบกี้
หลังจากนี้นะคะจริงๆจริงๆกำลังคิดไว้กับตัวเองอยู่คนเดียวลำพังว่าอาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ที่จะ ปล่อยเพลงหรือปล่อยอะไรเป็น EP อัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยรอติดตามกันอีกทีค่ะ
อีกนานขนาดไหนคะ
อีกนานเออความคืบหน้ามันมี
คืบหน้าไหม
ไหนไปแล้ว
หนูก็ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยมันเป็นอะไรที่คิดอยู่แล้วก็กำลังดำเนินการอยู่แหละแต่ว่าจริงๆเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ปรึกษาค่ายเต็มๆอันนี้ทุกคนรู้ก่อนค่ายอีก
แต่ก็คือเราก็คิดเองว่าอยากทำโปรเจกต์
อยากทำตรงนี้
ใช่ตอนคือแค่ตอนนี้อยากเหมือนมีอัลบั้มใหม่แต่ว่ายังไม่อยากให้เป็นอัลบั้มที่จริงจังก็เลยอยากให้เป็น EP แบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเพราะว่าตอนเนี้ยเราร้องเพลงตัวเองแล้วเราก็ร้องเพลงเดิมๆมาบ่อยมากๆแล้วด้วยเราไม่มีเวลาที่จะแต่งเพลงใหม่เลย ช่วงนี้เวลาไปทำงานไปทัวร์เราก็จะพกคอมพกอะไรไปด้วยแล้วก็จะคอยแต่งเพลงใหม่ๆอยู่ตลอดค่ะ
แสดงว่าเวลาว่างก็ของโบกี้ก็คือแต่งเพลงทำ
เพลง
จะทำอัลบั้มใหม่
ไม่มีเลยเวลาว่าง
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเดินทางสมมุตินั่งรถตู้อย่างงี้ก็ถือคอมไปนั่งทำเพลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมใช่ค่ะ
แสดงว่าโปรเจกต์นี้ต้องเซอร์ไพรส์ต้องว้าวกับแฟนเพลงที่รออยู่แน่นอนเลย
ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ มันไม่รู้จะว้าวไหมแต่ว่าอาจจะเป็นโบกี้ในปัจจุบันขึ้นค่ะที่เหมือนตกตะกอนอะไรบางอย่างได้มากขึ้นแล้วก็ ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะ
ปีนี้ได้ฟังกันไหม
หนูก็ขอให้ได้ฟังหนูไม่รู้ทันไหมเพราะว่าหนูก็ทำอยู่ถ้าเกิดไม่ทันอาจจะมีเป็นแค่ซิงเกิลไว้ก่อนค่ะเออ
โอเค
โอเคขอบคุณโบกี้ไลอ้อนครับขอบคุณครับเดี๋ยวอินเสิร์ตถ่าย
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ